ไทยประกันชีวิตจะพาคุณไป ตามอำเภอไทย วันนี้เราจะพาไปที่อำเภอแปลงยาว จังหวัดฉะเชิงเทราบ้านของคุณวนิช โขมศิริ ลูกค้าไทยประกันชีวิต และเรื่องราวดีๆ จากบริการไทยประกันชีวิต ฮอตไลน์
ตู้ไฟเกิดระเบิดใส่หน้าครับแฟนก็รีบนำตัวส่งโรงพยาบาลที่ใกล้ที่สุด ปรากฏว่าทางเจ้าหน้าที่โรงพยาบาลบอกว่าเครื่องมือไม่เพียงพอก็เราจำเป็นต้องย้ายโรงพยาบาลก็เลยติดต่อตัวแทนไทยประกันนะครับ เพื่อ ให้ประสานงานไทยประกันชีวิตฮอตไลน์ก็ได้รับการบริการที่ดีเยี่ยม ส่งรถโรงพยาบาลพร้อมทีมแพทย์และพยาบาล ส่งตัวเข้ากรุงเทพรักษาโดยทันท่วงทีครับ ชีวิตและสุขภาพผมไว้ใจไทยประกันชีวิตครับ
ไทยประกันชีวิต ฮอตไลน์ที่สุดแห่งการบริการที่มากกว่าการประกันชีวิต บริการช่วยเหลือฉุกเฉินทางการแพทย์และเคลื่อนย้ายตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมง ทุกที่ทั่วโลก
ขอบคุณไทยประกันชีวิตที่ไม่ทอดทิ้งกันในยามวิกฤต
ไทยประกันชีวิตคิดเคียงข้างทุกชีวิต